โอ้ยร้อนว่ะไอ้เหี้ยโอเคนะครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมอยู่กับผมเส้นใหญ่มาเซนครับวันนี้เรากลับกันมาอยู่เกม DmC Devil May Cry นะครับ โอเคผมมาต่อกันเลยผมไม่ได้ดูว่าผมอัพอะไรไปบ้าง นะฮะผมน่าจะอัพอันนี้ไปสักครู่นะทุกคนเออใช่ใช่เนี่ยไอ้อันล่างเนี่ยใช่ไหม นี่ปุ๊บ ปึ้งพุ่งแล้วกด Y ซ้ำโอเค เราไปเล่นกันเลยดีกว่าครับกับ นั่นแหละ part ที่สัก part หนึ่งนะฮะ
Those flying bastards stole my eye. They torment me incessantly. I can't leave here without it. I'm trapped for eternity. Get me back my eye, and I'll take you to the tower. Over here! Flying bastards! Come!
ไม่ใช่แล้วผมกินน้ำอยู่
Go! Follow them! Find their nest!
ฮะผมไปไหนอะ
Yeah, that's it. Lead the way. Little bastards.
โอ้ย เออ ไม่ได้ต้องแวะตีว่ะไม่ได้ อ๋อ
There you are.
ขอบคุณนะครับน้องๆอ้าวเฮีย ล่วง เปล่าครับผมเห็นห้องทางซ้ายเห็นปะ เห็นห้องทางนี้ปะเออ ผมตีถึงปะวะ ผมว่าผมไปได้นะเว้ยแต่ว่ามันต้องมีอะไรรองให้ผมหน่อยอะ เออวะไอ้เหี้ยมันน่าไปอะ ไม่ได้ครับโอเคไม่ไปก็ได้ เฮ้ย กูดีเลยปะล่ะ ฮะ ไปทางไหนไปทางนี้เหรอ ทางนี้ไม่น่าใช่แนวนะฮะ เฮ้ย เฮ้ย โอ้ยเสียงแม่งโคตรหลอนหูน้อง
Flying bastards! You wanna play?
เออเออ เอ้ย มานี่มานี่ อืมอืมเออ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  เออ เออเออ เออเสียงเกมดังจัด นี่ไงน้อง ฮะ ไม่ใช่ครับ แป๊บหนึ่งนะฮะผมว่าผมต้องอ่านเอ้ย ขอโทษทุกคนด้วยนะครับแป๊บหนึ่งนะ ผมใช้ยังไงตึกตึกไปแล้วก็แมสตึกตึก กดค้างเหรอ ไม่ใช่ วะ โอ้ย เออ มาดิ โอ้ เอ้ย ไม่ได้เหรอโอ้โห เฮีย โอ้โห มานี่มานี่มานี่เออเออ เออ ไม่ เออ โอเค ผมเกือบแตกเพราะว่าผมงงปุ่มอยู่ฮะ สักครู่นะครับ อ๋อ อ๋อ อ๋อนี่แค่นี้ปุ๊บปุ๊บ อ๋อผมต้องกดเบิ้ล เนี่ย อ๋อโอเค get แล้วโอเคนะครับ โอเค เราต้องไปทางนี้นะฮะแต่ว่าผมจะมาดูรถไฟทางนี้ เพราะว่า มันเป็นทางที่มันน่าจะมาฟาร์มได้ครับเมื่อกี้เสียงเกมดังไว้เปล่าวะผมก็ไม่รู้ดิ เออผิด โอเคทุกคนอย่าใจร้อนนะฮะ เราต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไป ฟาร์ม ไม่ได้อะมันต้องฟาร์มจริง ผมไม่ฟาร์มไม่ได้เหมือนใจจะขาด โอเค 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 ไม่น่า ทางนี้ใช่ไหม โอเคไปไม่ได้ครับ ไม่มีเสียงวีดวิวแล้วเนาะโอเค โอเคผมเห็นของอยู่ตรงนู้นนะที่ฟาร์มได้นะเห็นนะ ไม่เอาหรอกขี้เกียจละ เรื่องนี้ให้ดีให้ตายมันก็บินรอผมอยู่ กูอัพมาแล้วปืนนะกูอัพมาแล้วแป๊บนึง เพิ่มเรื่องก่อนฮะ ฮะ อัพมาแล้วปืนอ่ะ ไว้ เออเออเออ น่าจะยังทำอะไรไม่ได้นะวันนี้ผมว่า ไม่กลัวเกลียดอะไรละเพื่อนมันอัพไม่ได้700 800 800ไปเลย
No, get back here!
ดีนะผมอัพไปแล้วของพวกเนี้ย เออ เออ
The nest.
เออ
That's gotta be it.
What the hell นี่ผมต้องโดดให้แม่นใช่ไหมอ๋อ ไกลไป กระจกกระจกเพื่อน
Why am I doing this for a crusty old demon? Oh yeah, that's why. Got it. You must be the eye.
ดวงตาเขานะฮะ Kill trap die What the fuck
An ambush. You flocking bastards.
อืมอืม อืมอืมอืม อืม โอ้ โอ้โห มานี่ดิตัวเล็ก สักครู่นะใจเย็นนะน้องๆน้องๆโอ้ยน้องๆน้องใจเย็นหน่อยน้องๆ อืม อืมโอ้อ้าวเชี่ยแรงจัด เอ้ย นี่ดิ นี่เออ
That was a cracking good fight.
เองทำพี่เองจะทำพี่แตกไม่ได้นะ
Now how do I
พี่จะแตกเอาสักครู่นะสำรวจให้ทั่วมีซ้าย มีทางนู้น อันนี้คือทางไหนฮะ เฮ้ยทางนี้ยังไม่มา เฮ้ยเฮียอะไรเนี่ย เย็ดโคก อย่าน้องน้องพี่ตกใจนะ แม่งทำผมเหวอเฮีย มันก็ตีได้หลายอันนะจริงๆอะ โอเค แล้วก็ดูให้ทั่วครับ อันนี้คือทางที่ผมมานะทางนี้โอเค มาอีกผมว่ามาอีก 2-3 ตัวก็จัดมา แล้วรอบหน้าผมอัพปืนก่อนให้มันแรงขึ้นหน่อยอะ อ๋อไม่ใช่ทางนี้เหรอ อ๋อไปทางนู้นเหรอ อ๋อ เนี่ยมีโฟร์1โฟร์2มันกับทางเนี้ย way out ทางออก มันก็คือทางที่ผมมาเมื่อกี้ไม่ใช่เหรอ โอเคมีอะไรอัปเกรดได้ยังครับ โอเค อ้าวต้องไปทางโน้นนี่ โอเค ฮะ นั่นไหน มาเล่นดอกสองมาอีกตรงเนี้ยมาอีกไหม ลงมามีหวด เอ้ยโอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ย เอ้ย อืม ว้าย ว้าว้า เว้ย เอ้ย เอ้ยเอ้ย เออ เอ้ยว้า เอ้ย เออ ว้าย กูมองไม่เห็นเอาจริงนะกูไม่มีอะไรหรอก อืมอืม เฮ้ย อืม เออตีสาม step เหรอ โอเค สรุปมันตีสาม step เหรอผมนึกว่ามันตี step ไอ้สอง step เนี่ยเกือบแตกไหมล่ะกู นี่แค่เจอนิ่มๆนะผมยังจะไม่ไหวเลย มันนี่ที่ขี้เกียจเดินเข้าไปหาวะ โอ้ใกล้เกินเพื่อนใกล้เกิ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 นโอเค วู้ฮู้ วู้ฮู้ ผมขออนุญาตเติมเลือดก่อนนะฮะ <laughs> เหี้ยไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว มีอีกเหรอ เองอีกแล้ว มีพวกไอ้นี่อีกแล้วน่าเบื่อจัด เอ้ยโอ้โหเฮีย หืม เอ้ยเว้ย เอ้ยโอ้โหเหี้ยเกือบแตก โอ้โหกูแตก มุมกล้องมันไม่ถนัดเพื่อนมุมกล้องมันไม่ถนัดบอกตรง เอ้ยโอ้โหแม่งสวนคอมโบ เออเออเอ้ยโอ้โหเอ้ยเอ้ยข้างเข้าข้างหลังเออ เชี่ย โอ้ผมแพ้ได้เลยเนี่ย สู้ไม่ได้เลยผมหมดรูปเลย เฮ้ยมันปีนขึ้นไม่ได้จริงๆเหรอ อือฮึ มันไม่ได้จริงๆเหรอวะ โอ้ไม่ได้ครับไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ก็อย่าไปฝืน ผมก็คงหาที่ฟาร์มผมไม่ได้เองแหละมาแล้วจ้า
Who's there?
It is I.
The eye. You have it? Have you? I can see. I can see. Dante.
You know me?
No. I knew your father, Sparta. I can see him in you.
Sparta was a demon. I'm nothing like him.
<laughs>
No, of course. You are Nephilim. I can see that too.
What are you?
Phineas. Scholar, inventor, prophet.
Demon.
And until you arrived, political prisoner of Mundus. I am grateful.
It wasn't a favor. You said you'd take me to that tower.
Of course, my friend. Of course. This way.
อือฮึ จบซะแล้ว ผมว่าผมต้องไปฝึกแบบว่าเอมเยอะๆว่ะผมอ่อนจัดเลยว่ะ ไม่ได้เรื่องเลยเล่นเมื่อกี้นะฮะรู้สึกกากจัดนะฮะกากจริง กากจริงไม่นิ่งนังไม่ติงนังโอเคมีอัพได้นะมีเอโบนี่ลิโก้ผมอัพเวล3ไปแล้ว มีเรนสตอมกระโดดขึ้นแล้วยิง แล้วก็มียิงกดค้างไว้ กดดูตั้งโอเคอันนี้อัพเลยฮะ แล้วก็อาวุธหมัดนะฮะหมัดมีตึกตึกอุ้ยแป้งต่อยแรงขึ้นแล้วก็มี กดค้างไว้แล้วก็ต่อยเอานี่ดีกว่านะฮะ โอเคไปเจอกัน part หน้าครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับจุ๊บๆไปแล้วเจอกัน